สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของ YSL นะครับ รุ่น Libre นะ ตัวนี้เป็น อี ดี พี แล้วก็เป็นน้ำหอมของคุณสุภาพสตรีนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะ Perfumer มี สอง คนนะครับ ก็คือคุณแอนฟริโปแล้วก็คุณคาร์ลอสเบเนมนะครับ ต่อมานะครับใน Top Note นะก็จะมี Lavender มี Mandarin Orange มี Blackcurrant แล้วก็มี Petitgrain นะครับ ส่วนใน Middle Note ก็มี Lavender อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ Orange Blossom แล้วก็ตามมาด้วย Jasmine นะ ต่อมาใน Base Note ก็จะมี Madagascar Vanilla มี Musk Ambergris แล้วก็ Cedar นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็นขวดที่สวยเลยนะครับ ออกสีทองทองนะ แล้วก็มีตัวอักษร YSL เนาะ คือเป็นขวดที่วางเฉยๆก็คิดว่าผู้หญิงที่ใช้น้ำหอมกลิ่นเนี้ย ก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแบบจัดเต็มประมาณนึงเลยนะครับ สเปรย์นี่แบบดีมากเลยนะครับ สเปรย์แรงด้วยนะ อืม โห เป็นกลิ่นที่หอมมากเลยครับ มันเป็นกลิ่นเปิดของความเป็น citrus บวก fruity นะครับ ที่ใช้คำว่ากลมกล่อมนะครับ คือมันไม่เปรี้ยวจนเกินไป ไม่หวานจนเกินไปอะนะ อืม ดีมากเลยครับ แล้วก็อ่ามันจะมีกลิ่นของลาเวนเดอร์นะครับ คือลาเวนเดอร์ในที่นี้เนี่ย คืออาจจะไม่ได้เหมือนลาเวนเดอร์ที่อยู่ในน้ำหอมของผู้ชายนะครับ คือกลิ่นอาจจะไม่ได้ชัดมากนะ คือลาเวนเดอร์ในน้ำหอมผู้ชายกลิ่นมันจะให้ความอ่า masculine อยู่นะครับ แต่ตัวนี้กลิ่นจะมีแบบจางๆ มีไม่ได้รุนแรงนะครับ ผมจะได้กลิ่นของความเป็น Orange Blossom ตามมานะ คือเป็นดอกไม้ขาว ที่หอมมากเลยอะคือ Orange Blossom เนี่ยเป็นดอกไม้ขาวที่ represent ความเป็นผู้หญิงความเป็น feminine ที่ที่ดีอะนะครับ คือมันเป็นกลิ่นของอ่ามีความเป็นส้มอ่ะบวกกับความเป็น floral มันก็จะมีความเป็น creamy ขึ้นมาหน่อยๆด้วยนะครับหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ความเป็น creamy เนี่ยมันอาจจะบวกกับความที่มาจากวานิลาด้วยนะ ที่มันตีขึ้นมานะครับ เป็นน้ำหอมโทน white floral ที่กลิ่นดูไม่แบบ overpowering จนเกินไปด้วยนะสำหรับผมนะครับ เป็นกลิ่นที่ มีความ addict อะไรบางอย่างอ่ะ คือ Orange Floral กับ อ่า Orange Blossom เนี่ย กับตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมี กลิ่นที่ดูเป็น addict อะไรบางอย่าง คือเป็นดอกไม้ที่มีความใสของ fruity ของส้ม บวกกับความเป็น ดอกไม้ขาวอ่ะ กลิ่นมันก็จะประมาณนึง แต่ก็คือมันก็ยังกลิ่นมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเป็นมวลหนาหรือ เข้มเท่ากับพวกดอกการ์ดิเนีย พวกดอกทูบโรส อะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับ อืม แล้วพอตอนฉีดครั้งแรกอ่ะ เปิดออกมาด้วยความที่มันมี พวกลาเวนเดอร์มีอะไรพวกนี้ มันก็จะมีความกระจายตัวคือที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ หอมนะครับ หอมมากเลยตัวนี้ แล้วตัวนี้เนี่ย พอมันเป็น skin scent ไปนะ มันก็จะเป็นกลิ่นของออกแนววานิลาที่มีความ creamy นิดๆ บวกกับ ความเป็น powdery นะครับ แล้วก็แบบอาจจะมีมัสอ่าจางๆเข้ามานะ จัสมินในที่นี้เนี่ยคืออาจจะมีอยู่แต่อาจจะไม่ได้เข้มมากนะครับ คือ ผมว่า Orange Blossom เนี่ยกลิ่นจะนำกว่ากลิ่นจัสมินนะครับ คือเอาจริงนะ คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นของผู้หญิงที่แบบ อยู่ในสเปคผมเลยก็ว่าได้อะคือ เป็นผู้หญิงที่แบบถ้าใครฉีดกลิ่นนี้มาเนี่ย คือผมชอบมากเลยนะ คือมันดูแบบ เออมันดูแบบน่าหลงใหลน่าติดตามอะไรประมาณนี้ แล้วก็นิยามของผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ ออกแนว working woman ละกัน ดูเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะครับ แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ดูสง่า ดูแต่งตัวแบบแต่งตัวดีอ่ะ แล้วก็ อาจจะใส่ของแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดปลายเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็นผู้หญิงที่ ดูเอเลแกนต์น่ะนะครับ ดูดูภูมิฐานอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยมันฉีดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ ฉีดออกงานได้เลยนะครับ แล้วฉีดแบบ ไปทำงานเนี่ยอาจจะเป็น งานที่ เป็นทางการหน่อยละกันนะครับ อย่างเช่นไปประชุมอะไรอย่างเงี้ย ผู้บริหารหรือไปดีลโปรเจกต์แบบ ร้อยล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ได้นะ เป็นกลิ่นของผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงผู้บริหารสาวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ กลิ่นเนี่ยอาจจะอาจสักยี่สิบปลายๆขึ้นไปอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ได้แบบ first jobber อะไรมากนะครับ คือ มีตำแหน่ง ใน ทางการงานที่ค่อนข้างอาจจะระดับหนึ่งนะครับผม หอมมากเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากดมแบบเรื่อยๆมันมีความ addict ของความเป็น Orange Blossom อะนะ ซึ่งน้ำหอมผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วอะถ้าจะมีดอกส้มก็จะเป็น Orange Blossom นะครับ มากกว่าพวก Neroli เนาะ Neroli เนี่ย มันก็เป็นดอกส้มเหมือนกัน แต่คือ Neroli มันจะมีความเขียวความเป็นอโรมาขึ้นมานะครับ จะไม่ดูเป็น feminine เท่ากับ Orange Blossom นะ หอม ถ้าใครอยากได้กลิ่นของ Orange Blossom หรือกลิ่น White Floral ที่ ชัดๆหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับฉุนน่ะ คือในอยู่ในปริมาณที่มาพอดีนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็น อี ดี พี อ่ะเนาะ ก็อยู่ได้ แปด ชั่วโมงนะครับ ขึ้นไป แล้วรู้สึกว่า ปีนี้นะครับ เขาจะออกตัวเป็นที่เป็น อี ดี ที อ่ะออกมานะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในไทยตอนนี้เขาวางจำหน่ายที่เคาน์เตอร์หรือยังอะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสไปลองก็ ถ้าเขามีวางจำหน่ายก็ลองเทียบสองกลิ่นนี้ก็ได้นะครับ ระหว่างตัว อี ดี พี กับ อี ดี ที อ่ะนะ ซึ่งผมก็อาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพราะว่าผมลอง อาดูจากโน้ตของตัว อี ดี ที อ่ะนะครับ คือก็อาจจะไม่ได้ แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ
Don't be afraid of your freedom.
I said I'm free to do what I want any old time. I say love me, hold me, love me, hold me, 'cause I'm free to do what I want any old time.
Libre, the new scent of freedom. Yves Saint Laurent.